ก็เมียมันมาแล้ว
อ่าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทอแสงมิวสิคสุรินทร์อยู่นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมพามาดู ตู้เทอร์โบสี่ใบโอ้ยตู้ บี วี สี่ใบที่ได้มา อ่าตู้ บี วี สี่ใบที่ได้มานะครับ นี่ เป็นดอกนี่เลยนะครับ ดอกกิฟ หนึ่งแปดเก้าเก้า ดอกกิฟหนึ่งแปดเก้าเก้าโอ้ยสภาพสวยมาก นี่ สภาพสวยมากครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ โอ้ดอกสวย แต่ว่าถ่ายถ่ายจะมืดหน่อยค่ำแล้ว นี่ ดอกเดิมๆสวยๆเลย นี่ ขอบยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนี่ นี่ นี่ ขอบเหนียวเหนียวเลยติดมือแป๊บๆเลย นี่ หน้าตึงๆเลยครับนี่ หน้าดอกตึงๆเลย นี่ กดไม่ลงเลย ยอด ใหม่มากครับ ใหม่มาก ใหม่มาก อ่า ตัวนี้ใบละสองพันห้าร้อยบาท อ่ากิฟ หนึ่งแปดเก้าเก้า ใบละ สองพันห้าร้อยบาท ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ คือใหม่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 ทั้งสี่ใบเลย นี่ ขอบเหนียวเหนียวทั้งสี่ใบเลย อ่า ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ใบละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ สวยๆส่วนตู้ บี วี นี่ บี วี ช่างเด่นบางบ่อ ไม้แน่นๆสวยๆ อืม
หิวลาวหิวลาว
บี วี อ่า มีหูจับ ใบละ สี่ตัว ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม
พันตายไปน้ำกันโลด
ขอบเหล็ก ตะแกรงปั๊มขอบเหล็ก นี่ ไอเพจข้างหลังจะเป็นเพจหลบฝนอย่างดีเลย ไอเพจสเปคอนนี่ ข้างหลังจะเป็นหลบฝนอย่างดี นี่ อ่า ทั้งสี่ใบ คือสภาพสวยมาก นี่ อ่า เหลืออยู่สองใบยังไม่ได้ถอดดอก นี่ ด้านหลังจะเป็นเพจหลบฝนอย่างนี้ เป็นตู้ฝาบนนะครับ สวยๆเลย บี วี ขนาดห้าสิบเจ็ด แปดสิบ แปดสิบ อ่า มีอยู่สี่ใบ ตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ อ่า ตู้สวยจริงๆครับ ตู้สวยจริงๆ สภาพใหม่มากเลยตู้ อ่า นี้ถ่ายมืดหน่อย ตู้ใหม่มาก อ่า เดี๋ยวพามาดูดอกเสียงกลาง มีสิบนิ้ว เหลืออยู่สี่ใบนี่ สิบนิ้ว เอ็น พี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เป็นดอกสิบนิ้วนี่ วอยใหญ่ เดิมๆ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม วอยใหญ่ เดิมๆ นี่ มีเหลืออยู่สี่ใบ ใบละสามร้อยห้าสิบ นี่ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ใบละสามร้อยห้าสิบบาท สภาพเดิมๆสวยๆ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูตู้ นี่ตู้ ตู้จะเป็นตัวนี้ ตู้เสียงกลาง
เบส
ตู้เสียงกลางจะเป็นสองคูณหนึ่ง นี่ตัวนี้เลย
เสียงดีไหมได้ลองเสียง
นี่
ได้ลองดูไหม
ตู้เสียงกลางสองคูณหนึ่งสวยๆ นี่
มาจากไหน
นี่นี่ มีอยู่หกใบ
ชัยภูมิ
นี่มีอยู่หกใบนี่ นี่ตู้เสียงกลางสองคูณหนึ่งมีอยู่หกใบ สวยๆเลยครับใหม่ๆ นี่ มีอยู่หกใบ อ่าใบละพันห้าร้อยบาท ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่
ถอดจังเลย
เอ้ยใบหนึ่งอยู่ตรงไหนเนาะผมว่าผมจะให้ดู
ไม่ได้ถอดไฟเดียวด้วยถอดแต่ไฟท้ายชัยภูมิเนี่ยมาสั่งเพิ่มมือนี่พนมกษัตริย์
อ่า นี่ละ ตู้เสียงกลางจะมีอยู่หกใบ เป็นตู้สิบนิ้ว อันนี้ถอดแหลมออกยังแฮม ถอดแล้ว
ถอดแล้ว
อ่า
มันกับบ่แหลมนะมันสี่เหลี่ยมไหม
นี่ตรงนี้ใส่ปากแปดคูณแปด เก้าคูณเก้าได้ตรงนี้ ใส่แปดคูณแปดได้ อันนี้ไม้เขาทำมาลองกับ ปากปากแต่ตัวนี้ ปากแต่ของแหลมนี่ นี่ อ่า แหลมตัวนี้นะ แหลม เอ็น พี อี นี่ แหลม เอ็น พี อี ซี ซี อ่า เดี๋ยว นี่มันมีอยู่ มีอยู่หกตัว นี่ จะเป็นรุ่นนี้แล้วก็จะเป็นรุ่น เอ็น พี อี รุ่นนี้ ติ๊กเกอร์มันหลุดออก นี่ เป็น ซี ซี หมดเลย อ่า นี่พร้อมปากแบบนี้ ตัวละชุดชุดละสี่ร้อยบาท อ่า แหลมพร้อมปาก แบบนี้จะมีอยู่สองตัว อ่า ตัวละ ตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมปาก Network Armature มีอยู่หก ตัวละแปดร้อยเก้าสิบ นี่ Network Armature สองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่ง มีอยู่หก หกตัว ตัวละแปดร้อยห้าสิบ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ อ่า ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง อ่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ อ่า สนใจตัวไหนก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง อ่า ฝากไปถึงทุกท่านนะครับ ที่ต้องการจะขายเครื่องเสียง อ่า ติดต่อทักแชททักไลน์ผมมาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง รับซื้อถึงที่นะครับ อ่า ขอบคุณครับ